โฮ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  Merry Christmas
เหมือนมากอะ
มันจะมีเสียงแบบนี้
ใช่
นี่คือสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส
คือตอนแรกเนี่ยดูลุงซันต้าที่ต้นคริสต์มาสก็บีบดูเอ๊ะไม่เห็นมีเสียงอะไรดังเลย
เออ ว้าย
<laughs> โอเคถ้าถ้าเราบีบปุ๊บมันจะมีโฮโฮโฮขึ้นมาใช่ไหมแต่นี้ไม่มีก็บีบอยู่นั่นแหละ
เออฮะ ไม่เข้าใจนะทำไมคริสเออซันต้าต้องร้องต้องหัวเราะโฮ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 
ก็อาจจะเป็นเสียงแบบคนแก่
เออ หรือเขาใบ้หวยหกหกหก
บ้าแล้วไม่ใช่ละตีไปได้ละ
ไม่ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยถ้าเกิดออกขึ้นมาเนี่ยนะ
นี่แหละ คนไทยแท้ ภูมิใจในความเป็นไทย คุณสามารถที่จะมองอะไรเป็นตัวเลขได้
คือรู้สึกไอ้ที่ใบ้หวยมาทุกครั้งไม่ถูกเลยนะ
เออจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไอ่น์สไตน์บอก
เออนะ ใช
เราต้องใช้จินตนาการในการตีเลข
แต่คนไทยเห็นอะไรแปลกๆก็นั่นแหละเป็นเลขหมดเลยใช่ไหมความสำคัญของคนไทยที่สุดคือวันที่หนึ่งกับสิบหก
อืม ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นมันเป็นวันที่สำคัญที่สุด แต่วันที่เสียใจที่สุดก็คือวันที่สิบเจ็ดหรือว่าวันที่สิบหกช่วงเย็น
ค่ะ
<laughs> คือ
รู้ผลแล้วไม่น่าทุ่มเลย
รู้ผลแล้ว ใช่แล้วนะคะ
นะเอาล่ะ เรามาพูดคุยกันในประเด็นของจิ๊กซอว์ดีกว่า
จิ๊กซอว์นะคะวันนี้นะคะจิ๊กซอว์รู้สึกว่าหนุ่มๆหลายคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าทำไมผู้หญิงต้องแต่งตัวสวยนะทำไมไปไปซื้อของเนี่ยต้องแบบว่าซื้อของเยอะๆเลือกเยอะๆแต่งหน้าสวยๆแต่งเซ็กซี่อะไรเยอะแยะมากมาย
อืม อืม เออบางคนนะผู้ชายก็ชอบบ่นเธอ เธออยู่บ้านเธอแต่งหน้าทำไม
เออใช่
อยู่บ้านน่ะจะสวยไปให้ใครด
ไปกินข้าวแต่งหน้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ูเออ ก็สวยให้คุณน่ะแหละดู
ใช่ นะแต่ว่าบางทีผู้หญิงเขาก็จะมีคำจำกัดความของคำว่าสวยของเขาเนี่ยเพื่อตัวของเขาเองเหมือนกันหนุ่มๆก็ต้องฟังไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะข้อแรกเลยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงสวยและมีความสุขจริงไหม
เออ อืม อืม ใช่
อืม
คือเราไม่ผงะตอนที่เราส่องกระจกแล้วเห็นเงาตัวเอง <laughs> พอเราพอเราสวยปุ๊บเราก็แบบใครอ่ะ
<laughs> ตกใจ อ้ายบิง
อุ้ยใครอืมใครสวยจังเลย
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศได้แบบปัตตภีอย่างงี้ใช่ปะ
เออ ใช่
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแน่นอนค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองสวยมันมีความสุขอะ
ค่ะ อืม
คือให้เรามองทุกมุมตาเราก็สวยนะวิ่งเป็นประกายปากเราก็กระจับเล็กๆวิ่งวิ่งวิ่งอันนี้เพชร
อืม ประกายเหมือนจิ๊กซอว์วันนี้หรือเปล่าตาเป็นประกายกากเพชรเลยอะ
<laughs> กากเพชร
เดี๋ยวกากเพชรหรือขี้กาก
แรงที่กากอะไรวิ่งวิ่งขนาดนี้ไม่ใช่แล้วกากเพชรมันเป็น glitter
เอาเหรอ เอา คือคนสวยไงถึงจะมีขี้กากก็ขี้กากสวย
glitter พูดซะดูสกปรกมากไม่ใช่นะคะเป็น
เอาเหรอ เออ
glitter นะอ่ะมาต่อเลยดีกว่านะคะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยต้องแต่งตัวให้สวยทุกอย่างต้องครบต้องเนียบ
อืม
accessory ต้องมีต่างหูสร้อยคอขาดไม่ได้นาฬิกาต้องมีนะคะแต่ว่านั่นก็คือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะเมื่อตัวเองสวยแล้วมั่นใจแล้วฉันจะเดินเฉิดฉายไปไหนก็ได้
อืม
เดินไปก็แบบมีแต่คนมองยิ่งคนมองเยอะก็ยิ่งแบบฉันเด่นฉันมั่นใจใช่ไหมแต่ว่าบางทีนะผู้หญิงเนี่ยเขาแต่งตัวเยอะๆเนี่ยคุณผู้ชายก็บอกว่าเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งให้พอดีนะคะแต่งให้พอเหมาะอะไรที่รู้สึกว่ามันเยอะแล้วก็ไม่ควรจะเพิ่ม
ใช่ค่ะ อืม อืม
accessory เข้าไป
อ
นะคะ บางทีแบืบแต่งหน้าเยอะ
ม
ผมเยอะแล้ว เสื้อผ้าเยอะแล้ว ก็ไม่ควรจะมี
ค่ะ
accessory มันจะดูเยอะจนเกินไปจริงๆนะคะก็แต่งให้ดูพอดีแล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองได้
อืม
นี่แหละ คือข้อแรกที่พี่เขาบอกว่าฉันแต่งตัวสวยเพราะว่าฉันมีความสุขนี่นาฉันก็อยากจะแต่งสิ
เออ อ้าวแสดงว่าเรามองอารมณ์ผู้หญิงเนี่ย ถ้าเจอผู้หญิงคนไหนสวยแสดงว่ามีความสุข
อืม
เจอผู้หญิงคนไหนไม่สวยแสดงว่ามีความทุกข์ คือเขาแต่งตัวตามอารมณ์อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ คือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่กล้าแต่งตัวหรือไม่ชอบแต่งตัวเพราะเขามีความสุขในการที่เป็นธรรมชาติของเขา
อ๋อ ตกลงวันนี้เราสุขหรือเราทุกข์เนี่ย
เราสุขมาก
<laughs> กล้าไหมเดินออกไปแบบนี้
กล้า
จริงปะล่ะ ไปปะล่ะ
ไปมาละจิกกล้าพี่กล้าไหม
อืม ได้
<laughs> ได้ใช่ปะ
แถวนี้ไม่มีวัวไม่มีควาย
ไปเดินแล้วก็ชูป้ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืมใช่ไหม แต่ว่าต้องบอกเลยนะ ผู้หญิงบางคนเป็นจริงๆนะจิ๊กซอว์คือแต่งตัวตามอารมณ์อ่ะ
อืม
คือบางทีทะเลาะกับแฟนแล้วแบบไม่อยากสวยแล้วอะคือแบบว่ามันมันข้างในมันรู้สึกแย่อะแล้วเราก็จะหยิบเสื้อผ้าสีหม่นๆมาใส่อึมครึมอึมครึมตามอารมณ์ของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีการที่ไม่ดีเลย
อืม ผิดด้วย
ใช่
นะ คือบางคนมองมองภาพว่าผู้หญิงสวยจะต้องแบบแต่งตัวทุกอนูเนียบหมดเลยแต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีสไตล์ของตัวเองใช่ไหมแล้วก็บางคนอาจจะชอบในความสวยและมีความสุขในแบบความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องแต่งหน้าใสๆน่ารักน่ารักนะคะหรือบางคนอาจจะแบบชอบไงตื่นมาก็ต้องแต่งหน้าละ
ใช่แล้ว อืม
ทุกวันต้องแต่งหน้าเพราะมีความสุขนั่นก็เป็นความสุขของเขาหนุ่มๆก็บ่นไม่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าคุณมองถามก่อนว่าหนุ่มๆถ้าจะมองผู้หญิงมองที่อะไร
อืม
ก็ต้องความสวยใช่ไหมเขาสวยมาปุ๊บมองละแล้วมาบ่นทำไมเนี่ยเออ
เออ ใช่ไหม เออก็ ก็ตอนที่เข้ามาจีบนี่เพราะเราแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
เพราะเราแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
พอเราไม่แต่งหน้านี่คงไม่ได้มายืนอยู่ข้างๆกันหรอก เพราะมาเห็นสัจธรรมในชีวิตตอนตอนถอดเครื่องสำอางออกเนี่ยแหละ
ใช่นะคะแต่หนุ่มๆบางคนก็มีนะเอ่อไม่แต่งหน้าได้ไหม
เออ <laughs>
<laughs> อยากจะดูเราเราก็แบบว่าเฮ้ยสักปีหนึ่งก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้คงแบบมั่นคงก่อนนะ
ค่ะอ่ะ
อ่ะต่อไปค่ะ การแต่งตัวดีนะคะผู้หญิงเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาแต่งตัวสวยเนี่ยเผื่อเจอสถานการณ์ที่แบบชุลหุก หรือว่าไปเจอหนุ่มๆหล่อๆแบบไม่คาดฝันเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเฮ้ยฉันโสดฉันก็ไม่โสดแล้ว
เออ
ฉันเจอหนุ่มแล้วไง
เออเออ เคยเคยเหมือนกันนะประสบการณ์แบบเนี้ยคือแบบว่าบางทีเราแบบว่าเราเป็นพิธีกรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบไปงานอีเวนต์ต่างๆแล้วแบบไปเจอดาราหล่อๆเท่ๆอะแล้วแบบ
ใช่ อืม ค่ะ เออ เฮ้ยวันนี้เราแบบโทรมจังเลยอ่ะ
เออวันนี้สวยหรือยังวะอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่ายังคิดอย่างนั้นใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยบอกว่าแต่งตัวสวยเพื่อเพิ่มความมั่นใจเวลาเจอหนุ่มถูกใจถ้าคุณโสดเนี่ยคุณต้องสวยไว้นะสวยเพิ่มสวยเพิ่มเลยนะคะเวลาเจอหนุ่มๆปุ๊บเอาละวันนี้ฉันมั่นใจว่าฉันสวยละ
อืม อืม ใช่ อืม
อืมขอเบอร์เขา
อื
<laughs> ใช่ไหม
ม
ขอเบอร์เขาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ก็เดี๋ยวนี้จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะและที่สำคัญเวลาคุณแต่งตัวสวยออกไปไหนเนี่ยมันสามารถเจอแบบสถานการณ์ฉุกละหุกอย่างหนุ่มๆนี้แล้วใช่ไหม
มั่นใจไปไหม อืม
บางทีเราไปเจอสถานที่สวยๆไงอยากถ่ายรูป
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้หน้าโทรมจังเลยถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อ
ช่วยแอปเต็มที่เลยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวสวยไว้
เออเออเออ ค่ะหน้าผมพร้อม
อืม พร้อม
ฉากพร้อมถ่ายได้เลยขึ้น status ทันทีเอ
พร้อม ถ่ายได้เลย ถูกต้องใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมีแบบนั้นนะคะและที่สำคัญช่วงปีใหม่แบบนี้เนี่ยหลายๆคนต้องแต่งตัวสวยเข้าไว้เพราะที่ที่ถ่ายรูปเยอะมาก
อ ค่ะ อ๋อ
ไปตามห้างสรรพสินค้าก็มีที่ถ่ายรูปเยอะแล้ว
มีเหตุมีผลนะเนี่ย
มีเหตุมีผลใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะคะหนุ่มๆถามว่าแต่งตัวไปทำไม
ใช่
แต่งไปถ่ายรูปมีอะไรป่ะ
อ
เออตอบไปืเลยนะคะ
ม ค่ะ
ต่อไปเลยดีกว่านะคะ เพราะทุกวันคือวันพิเศษค่ะ ผู้หญิงคิดแบบนี้ ทุกวันของเขานะคะไม่ใช่ว่าเทศกาลหนึ่งจะเป็นวันพิเศษของเขานะ
อืม
แต่ว่าทุกวันเขาแต่งตัวสวยนั่นคือวันพิเศษของเขาแล้ว
ค่ะ อืม
คือเขารู้สึกว่าทุกวันที่เขาแต่งตัวเขามีความสุข แล้วเขาออกไปไหนมาไหน
ค่ะ
เขาเจอคนมากมาย ทุกคนชมเขาเขาก็มีความสุขและมันคือวันพิเศษและก็โอกาสพิเศษนะคะ
อืม
แน่นอนค่ะว่าผู้หญิงชอบแต่งตัวสวยทุกวันนะคะ
ค่ะ
เป็นโอกาสพิเศษที่วิ่งเข้าหาเขา มันเหมือนกับสร้างกำไรให้กับชีวิตตัวเองอะ
อืม
เฮ้ยวันนี้ตัวเองซื้ออายไลเนอร์มาใหม่ อยากจะกรีดตาสวยๆเฉี่ยวๆหน่อย
เออ
หรือว่าซื้อลิปสติกมาใหม่อยากจะทาปากสวยๆ
ค่ะ
นะมันคือวันพิเศษแล้วมีความสุข สังเกตทุกครั้งไหมบางคนแต่งหน้าขี้เกียจแต่งนะแต่พอแต่งออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยฉันสวยอะมีความสุขจังเลยนะ
อืม เออ ค่ะจะบอกว่าข้อนี้เนี่ยบางทีคุณผู้ชายเขาก็แอบหงุดหงิดนะมันเป็นการสร้างความสุขให้กับเราเองแล้วไปสร้างความทุกข์ให้คนอื่นเพราะผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่คืออันนั้นด้วยส่วนหนึ่งรอนานเวลานัดกันไปไหนนี่เราก็จะให้เขารอใช่ไหมอย่างที่สองคือผู้หญิงเนี่ยขยันสรรสร้างหาวันพิเศษอะ
ค่ะ รอนาน ค่ะ ใช่ ใช่
ตัวเองตัวเองจำได้ไหมอะวันนี้วันอะไรผู้ชายก็นึกเข้าไปเออครบรอบเจอกันก็ไม่ใช่วันเกิดก็ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็ไม่ใช่คริสต์มาสวันอะไรอะตัวเอง
วันนี้วันอะไร ก็วันพุธไง เออ วันอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก็วันเนี้ยเขาซื้อคาดผมอันใหม่มาอวดตัวเองไงตัวเองจำไม่ได้หรอกงอนทะเลาะกัน
อันนี้ก็เกินไปนะ
คือแบบแล้วผู้หญิงจะมีหมวดแบบเนี้ยตัวเองจำได้ไหมวันนี้วันอะไร
ใช่ เขาซื้อลิปสติกมาใหม่อะอะไรเงี้ย หรือบางทีผู้หญิงจะชอบแบบว่า
เออ
ตัวเองชุดไหนดีอะอืมอ่ะชุดสีชมพูไง ฉันว่าสีฟ้าสวยกว่านะ อ้าวแล้วจะถามทำไม
เราถามทำไม ก็ใส่สีฟ้าเลย
เออหรือว่าบางทีตัวเองสวยไหมอืมก็สวยดีทำไมพูดไม่เต็มใจเลยล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาว่าไม่สวยนะ หาเรื่องหาเรื่อง
หาเรื่องนะผู้หญิงชอบความสุขโดยการโกหกค่ะ
นะ
ผู้ชายโกหกมาสวยนะเนี่ยอุ้ยดู
จริงเหรอ
perfect ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าเสแสร้งนะ
เออเออแต่ว่าโกหกอย่าให้น่าเกลียด
เฮ้ยหุ่นดีนะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยหุ่นดีไหมตัวเองเฮ้ยหุ่นดีหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่เอาแบบว่าโกหกแบบพอพอกลมกลืนนิดนึง
หรือบางทีผู้หญิงอาจจะพูดบอกว่าตัวเองเขาอ้วนมาสองโลดูอ้วนใช่ไหมไม่อ้วนหรอกดูดูผอมอยู่นะ ดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ชมไปอย่างงี้ดีกว่านะถ้าไม่อยากโดนด่า
อ่ะเราก็หาวิธีการรอมชอมให้อ่ะข้อต่อไปค่ะจิ๊กซอว์
ใช่เลยค่ะข้อต่อไปค่ะก็คือจะแตกต่างโดยที่ไม่เหมือนใคร ผู้หญิงไม่ชอบที่จะแบบว่าซื้อเสื้อปุ๊บใส่ปุ๊บเดินไปจ๊ะเอ๋เจอกันแล้วเหมือนกันเลยใช่ไหมผู้หญิงชอบความแตกต่างเวลาใส่เสื้อผ้าที่แบบดูไม่เหมือนใคร
อืม เออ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  ใช่
ดูหรูดูไฮเนี่ย
ชอบแบบว่ามีชิ้นเดียวอะ
ใช่มีชิ้นเดียวอะ
ทำมาชิ้นเดียวมันเหมือนกับโอ้โหสิ่งสิ่งนี้มันเกิดมาเพื่อฉัน
ใช่
เสื้อตัวนี้มันเป็นของของฉัน
ของของฉัน
เออ
นะคะแล้วเขาเวลาเขาเดินไปไหนเนี่ยไม่ซ้ำใครปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ ของฉันน่ะแล้วคนมองเสื้อสวยจังเลยชุดสวยจังเลยมีครั้งหนึ่งนะคะจิ๊กซอว์ไปเดินห้างสินค้าที่หนึ่งเราก็เดินไปดูช้อปปิ้งเสื้อผ้าทั่วไปใช่ไหมก็เดินไปปุ๊บมีผู้หญิงสองคนเดินตามเรามาปุ๊บ
เออ อืม อืม ค่ะ
แทนที่เขาจะถามร้านว่าเสื้อผ้านี้สวยตัวเท่าไหร่คะ
อืม
มาถามเราเสื้อซื้อที่ไหนคะ <laughs> ถามจิ๊กแล้วจิ๊กเออเออไม่รู้จะตอบยังไงเลยอะคือเขามาถามเราแล้วถ้าเกิดตอบไปปุ๊บพี่จะไปซื้อตามจิ๊กเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยเออนะมาถามว่าเราซื้อเสื้อที่ไหนนะคะก็ถือว่าเป็นความรู้สึกดีนะพอเราได้รับความรู้สึกจากคนอื่นที่ว่าเขาชอบเสื้อเราไม่เคยเห็นเสื้อเราแบบมีที่ไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นแบบอย่างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้นำแฟชั่นได้เลยนะ
อืม ค่ะ อืม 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 เออผู้หญิงก็มีความสุขอะไรกับเรื่องแปลกๆเนาะ
จริงนะ
<laughs>
เฮ้ยบางไม่บางทีผู้หญิงพี่ขวัญรู้สึกไหมว่าเวลาเราแต่งตัวสวยเราแต่งตัวนี้ดูดีแล้วไม่ซ้ำใครเนี่ย
อืม
เดินไปไหนมีคนชมแล้วมั่นใจไหมรู้สึกชอบไหม
ก็มีนะ แล้วจะชอบอย่างหนึ่งคือเวลาที่แบบว่าซื้อของแล้วมาบอกราคาแล้วคนอื่นบอกทำไมมันถูกแบบนี้เธอต่อได้ยังไงเธอซื้อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะแบบโอ้โหฉันนี่เก่งแบบ perfect พรสวรรค์เบื้องบนประทานลงมากับการต่อของเนี่ยคือมีความสุขอะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพูดไปแล้วแล้วเขาบอกว่าฉันซื้อได้ถูกกว่าเก็บเลยนะใส่ถุงเลยนะปิดประเด็นจบจบประเด็นไม่พูดถึง
เออทำไมถูกแบบนี้ เก่ง เออ ใช่ อืม แต่ แต่ว่าผู้ชายจะมีแบบประมาณว่ามีแฟนไงแล้วแฟนสวยเดินไปปุ๊บหนุ่มๆมองไม่พอใจทำไมต้องแต่งมาสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบคนอื่นมองเนี่ยเออไม่ชอบแต่เขาที่จริงมันต้องชอบไงเฮ้ยแฟนเราสวยมีแต่คนมองใช่ปะ
อืม อืม ค่ะ ใช
เออ่แต่ว่าถ้าเรามองกลับนี่ก็เออน่าจะโดนด่านิดนึง
อ่ะค่ะ
<laughs> แล้วข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงแต่งตัวสวยเพื่อเพิ่มระดับตัวเอง
ยังไงอ่ะอันนี้ก็ไม่เข้าใจ
คือบางทีเนี่ยผู้หญิงอ่ะชอบแต่งตัวแบบสังเกตไหมอะเอางี้ดีกว่าไปเดินห้างสินค้าแห่งหนึ่ง
อ่ะ
ห้างหรูมากผู้หญิงคนนึงดูไฮคือแบบมีเงินนะแต่แต่งตัวแบบธรรมดามากเราดูปุ๊บเราก็ดูแบบดูแบบไม่ไฮโซอ่ะแต่ผู้หญิงคนนึงนะใส่เสื้อผ้าร้อยห้าสิบสองร้อยแต่ดูแต่งตัวไฮมากเขาดูแบบดูไฮโซไหมเรามองก็ดูแบบเหมือนไฮโซนะทั้งๆที่เสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้แพงนั่นแหละคือการเพิ่มระดับของผู้หญิงที่ดูไฮคือการแต่งตัวที่ดูดีขึ้นก็เพิ่มระดับให้ตัวเองดูแบบดูไฮโซมากขึ้นดูเป็นผู้หญิงที่มีระดับ
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เออนะคะ
จริงๆคำว่าดูดีของจิ๊กซอว์คือไม่ได้หมายความว่าต้องแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าแพงใช่ไหมแค่แบบว่าดีไซน์ดีเหมาะสมกับเราแล้วก็ถูกกาลเทศะกับสถานที่ด้วย
ใช่ ไม่ต้องแบรนด์เนม ค่ะ ใช่แล้วนะคะและบางทีเนี่ยคุณไม่ต้องไปซื้อราคาที่แบบโอ้โหสูงปี๊ดพันสองพันสามพันเพราะว่าคุณเดินไปไหนไม่มีใครมาถามหรอกว่าแบรนด์อะไรคะยี่ห้ออะไรคะราคาเท่าไหร่คะไม่มีหรอกก็คือเขาจะดูในการแต่งตัวหรือสไตล์ของคุณว่าคุณแต่งตัวออกมาดูดีไหมเสื้อผ้าร้อยห้าสิบสองร้อยบาทในตัวเราเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราไฮได้เหมือนกันใช่ไหมก็แค่แต่งให้ดูเหมาะสมกับกาลเทศะหรือไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็เลือกได้ค่ะและสุดท้ายเลยค่ะเขาบอกว่าคุณผู้หญิงแต่งตัวสวยเพื่อคนที่เขารัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ อ๋อ นี่แหละเห็นไหมบอกไปแล้วถ้าไม่รักฉันก็ไม่มาเสียเวลาบรรจง
อืม ใช
ฉันไม่ไปน่อนเมื่อยทำทรีทเมนต์นอนนิ่งๆอยู่สองชั่วโมงห่รอกหน้าก็พูดไม่ได้ปากก็ขยับไม่ได้ทั้งๆที่ปกติฉันขยับปากทุกๆวินาที
ใช นะ ใช่ <laughs> อันนั้นบ่งบอกว่าพูดอะไรพูดมากใช่ไหม
อ่ะ <laughs> ต้องหน้าตึงๆบางคนก็แบบไปร้อยไหมฉีดโบท็อกซ์แบบว่า
ใช่ ใช่
ก็เพื่อใครอ่ะเออ
เพื่อใครล่ะก็เพื่อคุณนั่นแหละนะก็ต้องฟังไว้นะหนุ่มๆคะคุณอยากมีแฟนสวยแฟนก็สวยให้คุณแล้วใช่ไหมล่ะแต่งตัวสวยแล้วคุณจะบ่นทำไมเพราะว่าเขานั่นแหละก็เลือกเพื่อคุณเลือกเครื่องสำอางเยอะๆเอ้ยอยากจะได้ลิปสติกอีกหนึ่งแท่งก็เพื่อคุณจ่ายให้หน่อยเถอะ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> หรือว่าอยากจะได้อายไลเนอร์หรือมาสคาร่า
คือ คือสรุปที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเสียเวลามาเป็นสิบนาทีสิบกว่านาทีใจความสำคัญอยู่ที่ประโยคเมื่อกี้
ซื้อให้หน่อยเถอะนะ
เออ นั่นแหละค่ะ
ราคาก็ไม่ได้แพงใช่ไหม
ไอเราก็หลงคล้อยตามมาตั้งนาน
นะเอ้ยนาฬิกาก็สวยดีเหมือนกันก็ซื้อให้หน่อยเถอะเออนะแหมผู้หญิงหลายคนบอกว่าขอกดไลค์ถูกใจจริงๆนะชอบประโยคนี้มากนะคะค่าเอาเป็นว่าคริสต์มาสใครที่นึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้กับคุณสาวเครื่องสำอางเนี่ยแหละดีที่สุดละ
อื ม ค่ะ <chuckles> อ่ะ อืม อืม พาไปซื้อเองเลย
พาไปเลือกเลยไหม
เออพาไปเลือกเลยว่าจะเอาอะไร
คุณแค่จ่ายก็พอละบัตรรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจบ
หรือว่าซื้อแบบว่าบัตรทองบัตรเงินให้สักใบหนึ่ง รูดเองไม่จำกัดวงเงิน
<laughs> โอ้โหอันนั้นรักมากเลยนะ
รักที่สุดอ่ะ <chuckles>
รักแบบว่ารักที่สุดอะคบกันนานเป็นปีสองปีสามปี
อ่ะค่ะ
นะคะนี่ก็คือคำนิยามของผู้หญิงที่เขาบอกว่าสวยเพื่อใครสวยเพื่ออะไรทำไมผู้หญิงต้องสวยทำไมผู้หญิงต้องแต่งตัวต้องเครื่องประดับหรูต้องโอ้โหเยอะแยะมากมายผู้ชายบ่นตอนนี้เลิกบ่นได้แล้วนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้นี่ทำเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ อืม น่า
นะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะนอกเหนือจากเอ่อเราจะมีเรื่องราวของผู้หญิงสวยแล้วเราจะต้องมีเรื่องราวของผู้หญิงเซ็กซี่
จริงเหรอ
วันนี้นะคะเป็นโพลที่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงเซ็กซี่เนี่ยมีเยอะในประเทศไทยแต่ว่าดาราเนี่ยที่เซ็กซี่ก็เยอะนะตอนนี้
อืม แต่จริงๆนะติดอันดับโพลทุกปีทุกปีมีอยู่ไม่กี่คนนะก็มีใครอ่ะมีคุณอ้ำ
ใช่ อ่า
คุณพลอยพลอยพลอยเชอร์มานนะ
ใช่ ค่ะ
คุณปูไปรยา
อืม
ก็มีอย่างเงี้ยเซ็กซี่ตัวแม่ชมพู่อารยาโอ้ยมีอยู่พิงกี้อะ
ใช่ อ่าก็มีประมาณนี้ต้องมีอยู่ในนี้แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเขาก็เลยมีการสรุปโพลดาราสาวนะคะที่มีเสน่ห์แพรวพราวเซ็กซี่เย้ายวนใจหนุ่มๆประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ต้องมีแหละ ใช่ ว้าว
ที่ผ่านมานะคะโดยโพลครั้งนี้เขาบอกว่าในเรื่องของที่เขาดูก็คือเกี่ยวกับการถ่ายเซ็กซี่
ค่ะ อ
ถ่ายบิกินี่นะคะหรือว่าจะมีแบบออกงานต่างๆก็จะมีแบบเซ็กซี่เล็กๆเบาๆเยอะๆแล้วหลายๆคนให้ความสนใจ
ืม ค่ะ อืม
นะคะก็เลยสรุปมาสิบห้าคนด้วยกันนะคะเอาเป็นว่า sample sample สักคนสองคนดีไหม แล้วก็เดี๋ยวต่อช่วงหน้าต่อ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอสองคนเองเหรอ
เอากี่คนดีล่ะ
เอาแบบว่าเป็นออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะหรือห้าคนอ่ะห้าคนก็ได้อ่ะมาที่คนแรกเลยถ้าพูดปุ๊บหลายๆคนต้องบอกอ่ะโอเคฉันให้เธอเลยนะคะนั่นก็คือสาวคนนี้เลยค่ะสาวกระแต
ห้าคนก็ได้ ค่ะ หืม
กระแต กระแต
ที่ร้องเพลงเหรอหรือว่า
ไม่ใช่กระแต
อ๋อกระแตโอเคโอเค โอเคนึกออกแล้วเป็นเป็นเป็นนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่
นึกออกแล้วใช่ไหม นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ใช่แล้วนะคะ
ขาวอึ๋มหมวย
อืมมากเลยใช่
ตาโต เออ
ทุกคนเห็นเขาเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าโอ้โหน้ำลายสอเลยทีเดียวนะคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เซ็กซี่มากทรวดทรงองค์เอวมีครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความนิยามกับเขาว่าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ฐานนิตยสารจะต้องเห็นเธอแบบโชว์ทรวดทรงองค์เอวของเขาได้เซ็กซี่มากใช่นะคะ
เอออิจฉา กินอะไรไปทำไมถึงได้แบบนี้
แต่เขาได้มาจากแม่เลยแม่ให้มา <laughs> นะคะก็เป็นสาวคน
ทำไมแม่เราแม่เราลำเอียง
แม่เราลำเอียง
แม่เรารักเราน้อยเหลือเกิน
ให้มันน้อยซะเหลือเกินอ่ะให้มาอยู่หยอมเดียว
อะไรที่ควรจะให้น้อยๆก็ดันให้มาเยอะต้นขาต้นแขนพุงอย่างเงี้ย
แม่สะอึก ฉันผิดใช่ไหมเนี่ยอะไร
อ่ะ
ก็เดี๋ยวแม่ให้มาห้าพันอีกที่เหลือก็ไปหาเอาเอง
จุก
จุกใช่ไหม
อ่ะค่ะ
อ่ะต่อไปเลยค่ะสาวคนที่สองไม่น่าเชื่อว่าเธอจะติดโผด้วยสาวใบเตยอาสยามนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ อืม อุ้ยแต่ช่วงหลังๆนะข่าวเขาแรงนะ
โอ้โหเธอมาแรงมากในปีนี้นี่ค่ะเป็นสาวที่เรียกว่าออกงานอีเวนต์ไหนจะต้องจับตาว่าชุดของเธอจะเป็นแบบไหน
ใช่
สั้นปีสั้นขนาดไหนนะคะแม่พอเห็นแบบนี้นะคะเขาก็เลยติดโผนะคะเป็นสาวเซ็กซี่ในปีนี้ค่ะโดยในทีวีพูลสตาร์ปาร์ตี้นะคะสองพันสิบสอง
อืม
เธอก็ได้เป็นสาวเซ็กซี่นะคะรวมไปถึงงาน Star Life Award ค่ะก็เป็นสาวเซ็กซี่เหมือนกันนะคะแม่ก็เรียกว่าเป็นสาวเซ็กซี่แบบสั้นจู่อะนะนามของเธอคือเซ็กซี่แบบสั้นจู่คือสั้นมาก
อืม เตรียมพร้อมไงเผื่อน้ำท่วมอีกรอบกระทันหัน
สั้นแบบ อืม ตั้งแต่บูดด้วยนะทีหลัง <laughs> นะคะก็ได้เป็นสาวอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเซ็กซี่แล้วก็มีข่าวเยอะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะคนที่สาม
แหมพูดไปเมื่อสักครู่เลยมีเขาค่ะพี่อ้ำพัชราภา
อันนี้จัดลำดับหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า
อันนี้ไม่ได้จัดลำดับค่ะเขา
อ๋อ
รวมไว้เลยนะคะว่าเออเป็นสาวเซ็กซี่ในปีนี้
หุยท่านี้แบบหืมสุดๆอะเซ็กซี่แบบหุยเซ็กซี่ซุซ่าปาทิงก้าปาทิงโกะอะ
ใช่ไหม และโพลล่าสุดนะคะ Star Life Award นะคะ สองพันสิบสอง นะคะก็คือเธอได้ขึ้นแท่นเป็นสาวเซ็กซี่เบอร์หนึ่ง
อืม
นะคะก็คือสาวเซ็กซี่ที่สุดในประจำปีที่ผ่านมาเลยแล้วก็มีการถ่ายบิกินี่โชว์ผิวขาวท่ามกลางหิมะนะคะในโชว์ควีนแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็นิตยสารนะคะอีกหลายๆนิตยสารที่ให้เธอเนี่ยถ่ายแบบแบบเซ็กซี่อะแต่ต้องบอกว่าพี่อ้ำถ่ายเซ็กซี่ครั้งนึงนี้โอ้โหเงินหลัก
อืม ค่ะ
เจ็ดหลักเลยนะ
นะเขากลายเป็นเศรษฐีนีระดับต้นๆแล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยคือตำแหน่งเนี้ยใครก็โค่นไม่ได้นะ
ใช่นะคะ อืม
คือรู้สึกว่าแบบหุยห้าหกปีเป็นสิบปีแล้วนะตำแหน่งเซ็กซี่สตาร์เนี่ย
แต่ปีนี้แต่ปีนี้ค่ะพี่อ้ำออกมาบอกว่า
อืมจะปลดแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่า
เขาจะหยุด จะหยุดเซ็กซี่
แขวนเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นนักมวยเนี่ยแขวนนวม
แขวนนวม
ถ้าเป็นถ่ายแบบเซ็กซี่แขวนบิกินี่
แขวนบิกินี่
หรือเปล่า
แขวนแขวนเต้า
ว้ายอันนั้นไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นมันนูดนิดนึงถ่ายแบบนูดนิดนึง
เอาเหรอเอาไม่ใช่อ่ะพี่อ้ำบอกว่านะคะเขาจะหยุดเซ็กซี่แล้วก็จะแบบใส่ชุดที่มันดูแบบไม่เซ็กซี่มากเกินไปหนุ่มๆก็
อืม
ถอนหายใจเฮือกเลย
แล้วแฟนเขาคงจะดีใจเพราะว่าคบกับแฟนคนนี้นี่รู้สึกว่าคุณอ้ำนี่แบบว่าสดใสซาบซ่านใช่
ใช่ เปล่งประกาย ใช่นะคะ
อืม
นะคะสาวคนนี้ก็เลยได้ติดโผนะคะหลายๆนิตยสารเลยว่าเธอเป็นสาวเซ็กซี่ประจำปีที่ผ่านมามากๆเลยแล้วก็ถือได้ว่าเป็นซุปตาอันดับหนึ่งที่ครองใจคนหลายๆคนที่ติดตามเธอนะคะมากที่สุดนั่นเองค่ะต่อไปนะคะสาวคนนี้ค่ะถือว่าแหมเป็นคู่อริไหมก็ไม่ใช่นะก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยคุยกันกับพี่อ้ำแล้ว
ค่ะ อืม อืม
สาวอะไรสาวปูปยา
อ๋อ
นะคะสาวคนนี้แหมคมเข้มมาแต่ไกลเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แหมเห็นหลายๆนิตยสารว่าเธอออกมาถ่ายไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอส เอฟ เอ็ม นะคะหรือว่าจะเป็นนิตยสารต่างๆนะคะที่เธอออกมาถ่ายก็โอ้โหเซ็กซี่ไม่ต่างกันเลยนะเธอจะเน้นความเซ็กซี่แล้วก็ดูไฮโซ
อืม แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นคู่อริหรือว่าเป็นศัตรูหรือว่าทะเลาะกันก็ได้นะเออแต่ว่าสื่อไงโหมแบบว่า
อืม แต่ข่าวไง อืม
คือเนื่องจากว่าเรื่องเพื่อนสนิทคนรู้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องอดีตกับเป็นเรื่องปัจจุบันแต่หลายๆคนก็แบบว่ามายิงประเด็นให้แบบว่าเป็นการสร้างกระแสในสังคมไง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็ถามไงแล้วดาราไม่ตอบก็ไม่ได้ก็ต้องตอบไปแต่บางทีเนี่ยสื่อแสดงถึงอารมณ์ผิดไปก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยต่างฝ่ายต่างต้องมาทะเลาะกันทั้งที่ไม่ไม่จริงนะเขาก็คุยกันนะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่แต่จะบอกว่าตอนนั้นนะพอมีกระแสมาว่าคุณอ้ำเนี่ยจะปลดระวางจากการถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยสื่อเขาก็ไปจับตามองนะว่าแบบต่อไปเนี่ยคนที่จะขึ้นใช่คนที่จะขึ้นชาร์ตเป็นซูเปอร์สตาร์เซ็กซี่อวอร์ดเนี่ยน่าจะเป็นคุณปู
ใช่ไหม ค่ะ อืม ออกงาน อืม ค่ะ อืม
เออคุณปูเขาก็บอกว่าแหมเขาก็ยังเด็กอยู่เลยเขาก็ไม่ได้คิดคาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบดีใจที่ทุกคนให้ความยอมรับให้ความเชื่อมือเธอ
นะ ค่ะ ใช่นะคะก็เป็นสาวเซ็กซี่ที่เรียกได้ว่าสวยด้วย
อืม ค่ะ
คมเข้มด้วยนะคะอ่ะคนสุดท้ายในช่วงนี้ค่ะคุณพลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มานนี่นะคะเป็นทั้งเจ้าแม่แฟชั่นนะคะแล้วก็ยังเซ็กซี่ด้วยนะคะซึ่งโพลนะคะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เวลาถ่ายแบบเซ็กซี่แล้วดูดีที่สุด
ใช่ นะ อื ม ค่ะ อืม
อืมเนื่องจากเธอมีการแอคท่าโพสท่าได้แบบสวยอะและที่สำคัญชุดของเธอเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บจะเห็นสรีระได้แบบโค้งเว้าแบบเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมนะคะและพี่พลอยนะคะเขาก็มีการถ่ายนิตยสารเซ็กซี่หลายๆชุดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเซ็กซี่หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เตรียมไว้ให้เธอก็ตามนะคะแต่ว่าที่เธอได้รับรางวัลก็คือคมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ อืม
สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะก็ได้เป็นสาวเซ็กซี่ประจำปีด้วยนะคะอ่ะนี่คือห้าคนแรกเดี๋ยวเบรกหน้ามาต่อกันอีกสิบคนนะคะต้องบอกว่าเซ็กซี่ไม่ไม่ต่างกันเลย
อ่า อืม เขาก็อยากเป็นหนึ่งในสิบบ้างอะอยากเซ็กซี่มั่ง
วันนี้เซ็กซี่ไหมวันนี้ปิดทุกทุกส่วนเลยอะ
วันนี้เซ็กโซโฟน
เซ็กซี่เฟิร์นโอเคช่วงหน้าเดี๋ยวมาเซ็กซี่กันต่อค่ะ
เซ็กโซโฟนไม่ใช่ ต้องบอกแซกโซโฟนอ่ะช่วงหน้าค่ะ